เอ่อเซเว่นค่ะ แต่ว่าเราส่งเป็น ส่งส่งไปหาโรงแพ็คอีกทีนึงแล้วก็โรงแพ็คจะไป กระจายส่งกับเซเว่นอีกทีนึงค่ะ ทำเกษตรเป็นหลักหนูก็ ทำลานมันเป็นหลัก ทำลานมันมาก่อน หลัก ๆ คือทำลานมัน แล้วก็ เอ่อเหมือนลานมันก็เริ่มมีปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็คิดว่าตัวเองน่าจะไม่ไหวเลยกลับมาอยู่บ้านทำเกษตรช่วยพ่อกับแม่
นี่ทำไมถึงไม่ไปทำงาน
รายได้ในรอบเดือนของเราแต่ละรอบประมาณเท่าไหร่
รอบเดือนแล้วหนูเอาเป็นไร่ดีกว่า เพราะว่ารอบเดือนน่าจะยังเฉลี่ยไม่ได้ เป็นไร่ก็ประมาณไร่ละแสนค่ะ ตอนนี้หนูมีประมาณยี่สิบไร่ค่ะ ของตัวเองค่ะ
ก็เป็นการทำหมุนเวียนไปนะ
ใช่ค่ะ
วิสาหกิจมีที่ไหนบ้างคะ
ก็ หลักๆก็จะเป็นเอ่อเซเว่นค่ะ แต่ว่าเราส่งเป็น ส่งส่งไปหาโรงแพ็คอีกทีนึงแล้วก็โรงแพ็คจะไป กระจายส่งกับเซเว่นอีกทีนึงค่ะ
เซเว่นนี่เขาเป็นคัดเกรดไหมคะ
ก็เป็นเกรดผิวสวยแล้วก็จะมีเอ่อเป็นแบบหวีเล็ก แต่ส่วนมากเขาจะเป็นเอ่อกำหนดให้เราเลยประมาณว่าลูกละร้อยยี่สิบกรัมถึงร้อยห้าสิบกรัมอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็เอาไปเป็นหวีนี่แหละ แต่เรากะให้เขาเอา ที่ขายอยู่ตอนนี้ก็จะมีเต่าเต่าคืออันโน้น คืออ่าเขาเขาเรียกหวีปลายหวีบนเอ่อหวีหวีล่างกับหวีบนจะเป็นเต่าค่ะ
อันไหนต่อ
แล้วก็จะมีแบบผิวลายอย่างเงี้ย อย่างนี้คือจะเป็นเบอร์รอง อย่างนี้คือสวยส่งห้าง
เป็น A เหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็น A
ถ้า B จะลักษณะประมาณไหนคะเกรด B
เอ่อ ของหนูจะมี A แล้วก็รอง ก็คือแบบเนี้ยที่ผิวมันลายแบบเนี้ยคือไม่ได้